เฮ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ อยากจะมาทำคลิปนะคะหนึ่งวันกับการเรียนออนไลน์แบบนักศึกษาทันตแพทย์ปีสี่ใช่เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งขึ้นปีสี่มาได้หนึ่งอาทิตย์นั่นเองก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่า เราเรียนออนไลน์ยังไงเป็นอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบแปดแล้วต้องนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็มีเรียนตัดเลคเชอร์ตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นเลย ไปติดตามชมกันเลย
ตอนนี้ก็เกือบแปดโมงแล้วนะคะ เราก็ จะต้องเตรียมเครื่องเตรียมโหลดไฟล์อะไรอย่างนี้เนาะ
เสริมของเราเนี่ยเข้าไปพยายามด้านลงในในเรื่อง general health ทั่วไปเนี่ยก็ทำได้นะคะให้ทีมทางชุมชนเข้าไปช่วยนะคะ ปกติเนี่ยพื้นที่ต่างๆเขาจะมีทีมพยาบาลอะไรนะคะ ทีมพวกนี้เข้าไปดูแลหมอประจำวันไหนทำโครงการเลิกนมขวดนะคะ ก็เลยให้ทันตแพทย์ปีเนี่ยเข้าไปจัดอบรมพยาบาลทั้งจังหวัด เพื่อให้สามารถให้ความรู้ติดตามผลไปทำโครงการเลยนะทั้งจังหวัดเลยนะคะ ทุกอำเภอทุกทุกตำบลทุกอำเภอทุกอะไรเนี่ย
ตอนนี้เรียนจบไปหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ชั่วโมงสี่สิบนาทีเนาะอาจารย์ให้พักสิบนาที ตอนนี้ก็เป็นช่วงพัก เรามาวิดีโอคอลหาเพื่อนกันดีกว่าว่า แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
ว่าไงจ๊ะ
ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นล่ะอาบน้ำหรือยังเนี่ย
ยัง
แปรงฟันหรือเปล่า
ยัง
รีวิวรีวิวข้ามเมื่อกี้ข้ามเมื่อกี้เรียนอะไรไปบ้าง
สวัสดี ชื่อวิชายาวมาก มันคือชื่อวิชา Oral Health Promotion and Education
อืม
เป็นวิชาที่แบบ เรียนรู้ในการแบบส่งเสริมสุขภาพชุมชนบาบาอะไรอย่างนี้
อืม
ครั้งที่แล้วเราก็เรียนเรื่องแบบ ก็อารมณ์แบบ วิธีไม่ใช่วิธีแบบประเภทประเภทการสนับสนุนชุมชนสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไม่ตั้งใจเรียนอะไร
เฮ้ยแต่ก็ยังรู้ไงว่าเรียนอะไรเมื่อกี้โทรไปหาบอสบอสขึ้นหลับอยู่เธอเหมือนฉันโทรไปปลุกนางไม่รู้ว่าพักอยู่ตอนนี้ โอเคขอบคุณมากไว้พักเถอะเหลือเวลาอีกแค่สี่นาทีเอง
โอเค บ๊ายบายน้อง
บายบาย
พูดถึง ดี เอ็ม เอฟ ที ไม่ได้เลย ดี เค อ่ะ อ่าแต่อย่างไอ้ลงชาร์ตลงชาร์ตโรคฟันอะไรอย่างเงี้ยเคยลงกันยังคะ ที่เราตรวจฟันในช่องปากคนไข้แล้วเราก็มาลงชาร์ต
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนครึ่งเช้าเสร็จแล้ว วันนี้เลิกเร็วกว่าปกติ ก็คือตอนนี้เลิกเรียน เรียนไปแค่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสิบห้าเอง ก็เดี๋ยวจะไปพักกินข้าวอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาเรียนช่วงบ่ายกันต่อ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองวิดีโอคอลไปหาเพื่อนอีกรอบนึงดีกว่าว่าเรียนครึ่งเช้าเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
แป๊บนึงฉันตกใจอย่าเพิ่งเตยใจเย็นเตยเตยแอบถ่ายฉันเหรอ
ใช่
เขา เขาเรียนอะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาแบบครึ่งหลังนะ
แบบ
เกี่ยวกับความเสี่ยงวะ
เป็น เออใช่ใช่พวก risk factor คือเหมือนประมาณว่ามาตรการสองอัน แบบเชิงเอ้ยไม่รู้ว่าเรียกว่ามาตรการหรือเปล่าอันที่จะออกสอบมีอะไรสักอย่างเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพ
คุณภาพ
แล้วก็มีอันที่จะออกอีกก็คือเป็นมาตรการสองอันแบบ แบบ
เชิง population อ่า
ประชากร ใช่ใช่
ก็คือเราต้องแยกให้ออก
แบบอะไรวะ
ส่วนมันก็จะเป็นแบบปัจจัยเสี่ยง
ว่าแสดงว่าเรียนจริงเรียนจริง
อืมอืม
เออ นี่นะคะ คือส้มคนที่ตั้งใจเรียนของเรา เอง
ไม่มีใครตั้งใจเรียนเท่าส้มอีกแล้วค่ะทุกคนใน่บี
ใช
ที เอ็ม ยู ห้าหนึ่งนะคะ ตัวเต็งอันดับหนึ่ง
จริงเพราะ
การเรียนออนไลน์
มีถามอะไรก็จะตอบ ใช่ไหม ส้มจะตอบตลอดเลยนะคะ ชิง ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณ เที่ยงห้าสิบแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเรียนตอนบ่ายเนาะตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ วิชาที่เกี่ยวกับการจัดฟันมีสามหัวข้อนะคะ ก็ไปลองดูกันว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ อันนี้คือแบบข้อดีมากๆเลยของคณะเราก็คือ อาจารย์เขาก็จะมีสไลด์เนาะ แล้วก็ในบางวิชาเขาก็จะมีเป็นแบบเอกสารฉบับเต็มนะคะ ที่ละเอียดยิบเลยให้เราได้อ่านกัน ทุกคนก็สามารถเข้าไปอ่านได้หลังจากที่เรียนเสร็จ แล้วนะคะ ก็จะเนื้อหาก็จะแน่นขึ้นไปอีก ระหว่างรออาจารย์สอนนะคะ ก็ ให้ดูตารางสอนคร่าวๆดีกว่า นี่ตารางสอนเต็มเลย ใช่ นี่คือตารางสอนปีสี่นะคะ ถ้าเป็นแบบสีแดงเนี่ยก็คือเป็นสอบ สีเหลืองก็จะเป็นแลบเนาะ แล้วก็ถ้าสีแบบนี้ก็คือจะเป็นลงคลินิกนะคะ ปีสี่ก็เป็นปีแรกที่เราจะได้เริ่มทำคนไข้เนาะ แต่เองก็ตื่นเต้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นลงคลินิกนะคะ สีเหลืองนี่ก็คือจะเป็น แลบหมดเลย สีเหลืองเป็นแลบ สีแดงเป็นสอบนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนสีเขียวนั้นเป็นเลคเชอร์ ก็จะเห็นได้ว่า เลคเชอร์ก็จะน้อยลงมากนะคะ จาก สมัยก่อนเนาะ จากตอนปีสองปีสามเลคเชอร์นี่แบบ เพียบกว่านี้มากๆนะคะ
อ่ามาดู leveling phase ก่อน leveling phase ก็คือช่วงปรับระดับฟันเนี่ยวัตถุประสงค์ของทันตกรรมเสริมฟันรักษาแก้ไขช่วงนี้ครับก็จะปรับตำแหน่งสูงต่ำและแก้ไขการบิดหมุนของฟันที่ให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ก็คือเรียงให้มันเรียบก่อน
ฮัลโหลว่าไง
อันยองโหยดูตั้งใจมากอะจริงๆ
อะไรเอ่ย
อะไรนะ
มีอะไรเหรอ
เนาะ คือเมื่อเช้าเราก็โทรหาเพื่อนแต่ว่าเพื่อนหลายคนก็คือด่ายับนะคะ วันนี้เราก็เลยอะเตรียมเตรียมกันนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ เออ สวยงาม เมื่อกี้เรียนอะไร เมื่อกี้เรียนอะไรไป
เมื่อกี้เรียน ortho เป็นเรียนแบบว่าทันตกรรมจัดฟันแก้ไขมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
อืม
เมื่อกี้เลย
ใช่
แบบว่าเนี่ยมี phase แบบว่าต้องแก้ไขยังไงแก้ไขตั้งแต่แบบก่อนก่อน แบบรักษาแบบเพื่อป้องกันเพื่อขายหรือว่าแบบอะไรก็ตามต่าง
ป้องกัน ตั้งใจเรียนทั้งคาบใช่ไหมไม่หลับเลยใช่ไหม
ๆตื่นตื่นแต่เมื่อเช้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ในสาขาทางด้านทันตแพทยศาสตร์นะคะ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญก็คือ oral maxillofacial surgeon ทันตแพทย์จัดฟันทันตแพทย์เด็กนะคะ แล้วก็คนที่ดูแลเด็กตลอดเลยนะคะสำคัญมากๆนะคะ ก็คือพยาบาลนะคะ
ด้าน labial surface ของฟันหน้าบน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่น้ำลายมันไปไม่ถึงนะครับ น้อยไปชะล้างได้น้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิด white spot ได้มากที่สุดตรงตำแหน่งนั้นครับ ส่วนด้าน lingual ของฟันทั้งหมดนะครับ เพราะมันอยู่ใต้น้ำลายกว่า ก็มักจะไม่เจอไม่เห็น white spot ในตำแหน่งพวกนี้นะครับ
เย้ ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง เราก็เรียนเลคเชอร์จบทั้งวันแล้ว เป็นไงบ้างคะกับเลคเชอร์หนึ่งวัน ของเรา ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวิชาที่ไม่ได้หนักมากนะ ทั้งวันก็คือ โอเคอะ ไม่ใช่วิชาที่แบบจำอย่างเดียวหรือจดเยอะๆมากนะคะ ก็หลังจากนี้เราก็จะไปพักผ่อนทำกิจกรรม
ส่วนถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบเราเข้าไปหาเพื่อนแล้วแต่ละคนพูดอะไรมาหรืออะไรอย่างนี้ คือจะบอกว่าแต่ละคนนะคะเขาก็จะมีวิธีการเรียนที่แตกต่างกันไป มีง่วงบ้างมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะสามารถ manage ตัวเองได้เป็นอย่างดีแน่นอน confirm เพราะว่าทุกคนที่โทรไปคือ ถือว่าเป็นบางคนเป็นตัวท็อปในคณะเลยนะ ใช่ เขาก็จะรู้รู้วิธีว่าตัวเองต้องอ่านหนังสือยังไงตัวเองต้องเรียนยังไงนะคะ แล้วก็บางทีเขาก็แบบพูดเล่นกันแล้วทุกคนก็อันไหนถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ดีก็จำไป ถ้าอันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ ดูขำๆสนุกสนุกละกัน ถ้า ไม่มีอะไรแล้วก็จะ ปิดสาระที่เกี่ยวกับทันตะประมาณนี้นะคะ
อืม
ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นเธอไม่ได้เรียนใช่ไหมคะเมื่อกี้
เลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้วนี่เขาพักอยู่สิบนาที
อ๋อฮะเขาบอกอะไรนะ
พักสิบนาที
อ๋อ
ขี้เกียจอะเราอะ
ก็เข้าเรียนแต่ว่าไม่ไหวแล้วง่วงนอน
ทำไรเนี่ย ขอเห็นหน้าไม่เอาเห็นไม่เห็นเพดานได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพิ่งลืมตาเมื่อกี้
อ้าวแล้วสองคำแรกเธอไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่ได้เรียนตื่นสายไงดีนะที่โทรมาปลุกขอบใจ
อ้าวเราไม่ได้เข้าด้วยเหรอ
ใช่ อุ้ยมาแล้วอาจารย์มาแล้วต้องเรียนแล้วบ๊ายบาย เอาอีกแล้ว
ไม่สรุปคือเมื่อกี้ที่โทรมาลืมกดอัด
ไม่ต้องเลย
เห็นหน้าเร็วเนี่ยแหละค่ะทุกคนมันก็จะมีเพื่อนที่แบบตื่นมาไม่แปรงฟงแปรงฟันเรียนอย่างเดียว
ไม่ได้ ค่ะ แปรงฟันแล้วหมอฟันตื่นมาก็แปรงฟันก่อนนะคะ
สภาพก็จะเป็นแบบนี้ หน้าผมห้ามก็คือถ้าถ้าอาจารย์ให้เปิดกล้องเธอก็จะไม่เปิดถูกไหม
ถูกมากหรอไม่ได้เธอ
แย่มากค่ะทุกคน
คืออาจารย์คงแบบนักเรียนคะอยู่กับอาจารย์ไหมคะ
เรียน
ฮัลโหลว่าไงแม่
เธอปิดกล้องอ่ะ
แป๊บนึงนะ แม่มีอะไรเปล่า
ฉันถ่ายวอล์กอะเธอ
โอ้ย
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ทำไมจะเป็นคนตอนนี้
รับไหมนะ ไม่รับต้องมีรับลำโพงในแน่ๆเลย อาบน้ำอยู่นะคะ
ก็คาบแรกเขาปล่อยเร็วก็เลยไปอาบน้ำ แต่เข้ามาไม่ทัน
คาบแรกเขาปล่อย
อาจารย์สุบัติใช่
คาบแรกเขาปล่อยเร็วอ๋อ
อาจารย์ ใช่เขาเลิกก่อนสิบนาทีก็เลยไปอาบน้ำ
อ่า เออโทรมาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆจริง
อ๋อจริงเหรอ นี่คือสิ่งที่เราทำใน vlog เตย
ไหนโชว์ซิโชว์ซิ
เราไม่เรียนอะไรทั้งนั้น เราเล่นเกมไปเรื่อยๆ
แกคือคือแบบว่าหลังจากประกาศว่าเรียนออนไลน์อีกอาทิตย์หนึ่งใช่ปะฉันก็ไม่มีสติเรียนเลยเว้ย
นี่คนนี้นะคะก็เป็นดาว TikTok เหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยโปรโมทได้เหรอแม่
ขึ้นตรงนี้เลยเช่น
ตรงนี้เลย
อ้าว อันยาอันยัง อันยาคาเซโย
แกสองตัวนี้มันไม่ฉลาดอ่ะมันดูกล้องไม่เป็น อี
เมื่อกี้ได้เรียนป่ะลูก ได้เรียนไหม
จีเหรอ
ใช่จิถามจิไม่ได้ถามแป้ง
จีหลับ อืมจีหลับครับ แป้งไม่ได้เรียนครับไม่ต้องถาม
เฮ้ยตอนนี้สภาพพิงไม่พร้อมมาก เมื่อเช้าพิงโดนอาจารย์โทรมาปลุกอ่ะ
จริงเหรอ
เพราะแบบอาจารย์อาจารย์เลขห้องผิดใช่ปะก็คือ
เออ มันมี
พิงก็ลืมตั้งนาฬิกาปลุกเมื่อคืนแล้วก็จะ
เออ
อาจารย์โทรไลน์มา
อ๋อก็คือ คือพิงไม่ได้เป็นคนติดต่ออาจารย์ไปแต่อาจารย์เป็นคนติดต่อพิงมา
อาจารย์แบบโทรมาโอ้ เลยมันสภาพพิงแบบโอ้เปิดกล้องยังไงอะพิงเปิดกล้องไม่ได้อะ
อ้าว
เปิดยังไงวะ
ตรงข้างล่างอ่ะเป็นชุดเอ
โอ้
อ say hi เด้อ
มาแล้วสวัสดี
คนนี้คือประธานรุ่นของเรานะคะ โอเคไม่ก่อนแล้วบ๊ายบายไปกินข้าวเถอะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอให้หมื่นซับเร็วๆนะคะ
เย้